สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับคลิปน้องแมวสวยๆช่องคมพันธุ์ ตุลากันค่ะ ตอนเช้าๆ น้องแมวก็กินข้าวคมพันธุ์ก็ถ่ายคลิปวิดีโอไปด้วยค่ะ เพื่อที่จะทำไปนำไปฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ กับทุกคุณทุกท่านที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันธุ์ ตุลากัน ขอบคุณหลายๆเลยได้ค่ะพี่น้อง ขอบคุณมากๆเลยค่ะ อ่ะน้องเสือมากินข้าวแล้ว อ่ะ ใครจะเข้าห้องน้ำก็เข้าไป ตามอัธยาศัย ก็ตอนเช้านี่แหละค่ะ ตอนเช้าเช้านี่แหละ น้องแมวนี่แหละปลุก ร้อง เขาอยากเข้าส้วมเข้าห้องน้ำนี่แหละ วันนี้เสียงนาฬิกาไม่ปลุกเลย น้องแมวเป็นคนปลุก ตื่นสายเลยค่ะพี่น้อง เสาร์อาทิตย์ก็มีภารกิจวันนี้พาเด็กไปสอบ นั่นแหละค่ะ เล่นตามอัธยาศัย หญ้านี่แหละพี่น้อง หญ้า เขี่ยหญ้า แล้วก็เล่นอย่างมีความสุข มาแล้วค่ะ มาแล้วน้องแมวแสนสวยสวยๆ อุ้ยน่ารักจังเลย ลูกใครลูกใครล่ะท่าน โอ้ยน่ารักจังเลย ลูกใครลูกใครลูกใครอืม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 อ่ะลูกใครเนี่ยลูกใครลูกใครเนี่ยอืม อ่ะลูกใครเนี่ยอ่ะลูกใครเนี่ยอ่ะลูกใครเนี่ยลูกใครเนี่ยอืม มันเขี้ยว ออกไม่ได้ลูกออกไม่ได้ เจ้าเจ้าเหมารออยู่ข้างนอกนะ เจ้าเงารออยู่ข้างนอกเว้ย ออกไม่ได้ อืมออกไม่ได้เลย คุณฤทธิ์ คุณฤทธิ์เข้ามาเลยจะขวางไว้ให้ เข้าด้านหลังเลย ถ้าน้องถ้าปล่อยน้องออกไปเนี่ยก็ต้องวิ่งตามกันอีกเลยพี่น้อง เดี๋ยวมันก็จะสาย เราก็จะวิ่งเล่น ต้องไปรักษาความปลอดภัยอีกแต่เราไม่มีเวลาค่ะพี่น้อง ด้วยเวลาจำกัดในช่วงเช้า เร่งรีบ เอาลูกมา นี่ กินหญ้าเร็ว ไปกินหญ้าไปกินหญ้าไปกินหญ้าครับไปกินหญ้า กินหญ้ากินอาหาร อืมนอนลงนอนลงนอนลงให้ถ่ายรูปหน่อยให้ถ่ายรูปหน่อยว้าว น่ารักน่าเอ็นดูค่ะ ไว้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 น่ารักจังเลยลูกแม่ ตึงตึงตึงแต่ดึงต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 ึงแต่ดึงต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 ึงแต่ดึงตึงตึงนี่แหละตัวน่ารัก เจ้าทองสี่พัน อืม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 น่ารักจังเลยครับลูกแม่ ดึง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 เก้าข้างเก้าข้าง ดึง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  ขอบคุณทุกท่านนะคะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องโคมพันตุลากันขอบคุณหลายๆเลยนะคะ นี่แหละค่ะเบิ้งชีวิตน้องแมว อย่าปีนขึ้นไปนะลูกเดี๋ยวข้าวของแตก เอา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  เดินสวนสนามกันค่ะ ไปกินหญ้าไปน้องกวางไป น้องกวางนอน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 ดึงดึงดึงอ่ะดึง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 ให้แม่ถ่ายรูปดิให้แม่ถ่ายรูปดิดึงดึงดึงอ่ะดึงดึงดึงไม่ยอม เล่นอย่างเดียว น่าจะไปรอคุณพ่ออีกแล้วมั้ง คิดว่าคุณพ่อจะเข้ามาโลนี้นะช่องนี้ เห็นไหมเนี่ย
เอ้ยเอ้ย ไปไป
ปิด ปิดประตูด้านหลังไหม
ไม่
ฮะ เอ้า นี่ค่ะมาแล้ว มาแล้วค่ะพี่น้อง ได้เข้ามาข้างหลังแล้ว ก็เหมือนเดิมอะค่ะ มาลอยอยู่หน้าประตู นี่ค่ะ ลอยอยู่หน้าประตูเหมือนเดิม เล่นอะไรล่ะลูกอยู่ที่เนี่ยฮะ ออกไม่ได้ครับ แม่ไม่ว่าง แม่จะไปอาบน้ำแล้วมันสายแล้ว ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่กดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่อง ครูคำพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆเลยเลยค่ะ ไปเข้าไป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  ตึงตึงตึงตะระดึงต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 ะระดึงตึงตึง ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอาเอาเอา ฮะ เป็นไร
วิ่งมาแล้วก็ โดนไล่กันเลย
ตึงตึงตึงตะระดึงตึงตึง โอ้ยพบกันคลิปหน้านะคะ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะและสวัสดีค่ะ ดูดูดูดื้อ สวัสดีค่ะ